สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานดวงความรักของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุน ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อน เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่เดอะซาโดซาน เป็นไพ่แห่งการที่มีพลังงานไพ่กิเลสความรักความโลภความโกรธความหลง ความพันธนาการหรือมีคนที่ปกปิด หรือมีคนที่ซ่อนเร้น หรือมีพลังงานไพ่ความเจ้าชู้ ความไม่จริงใจ ความไม่ได้ชัดเจนนะครับ เป็นพลังงานไพ่ victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางเดินในชัยชนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่เราเคยเผชิญกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา เราจะเป็นฝ่ายที่ไม่ซ้ำรอยกับปัญหากับสิ่งเดิมๆที่เราเคยผ่านมาแล้วนะ มีไพ่แห่งการที่คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์แห่งการเติบโตและการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาของชาวธาตุลมนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เรามีเป้าหมายอย่างชัดเจนในตัวของเราเอง ในวันที่เราถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จ วันเวลาการเวลากำลังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ เป็นพลังงานไพ่คนที่มีความมั่นใจ คนที่มีการที่หาเงินเงินในตัวของคุณเอง คนที่เก่งในเรื่องการวางแบบแผน ในเรื่องการเงินการ support หรือการที่เราเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว เราเป็นฝ่ายที่เกื้อหนุนคอย support ในเรื่องการเงิน หรือมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเงินดูแลห่วงใยกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วยความผิดหวัง ความเศร้าความเสียใจ ถ้วยที่มันล้มไปแล้ว ความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว มันก็คงกลับคืนมาไม่ได้ สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่เราเคยผิดหวังกับอดีตที่ผ่านมาในเรื่องความรัก อาจจะพบเจอคนที่ไม่ได้ชัดเจน คนที่ไม่จริงใจ คนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเรา มีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะ อดีตที่ผ่านมาถ้ามีพลังงานไพ่การรอคอยการเฝ้ารอ สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ยังรอลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณไม่ได้ ยังมีการเฝ้ารอกับความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ อยากให้เขากลับมาแก้ไข กับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา วันพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในวันนี้คุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองแล้ว มีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ เป็นพลังงานไพ่คนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ลงมือทำ ทำในสิ่งที่หวัง ทำในสิ่งที่ตั้งใจ โฟกัสในเรื่องความอบอุ่นในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มองในโลกแห่งความเป็นจริงและความเป็นไปในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวัง มีพลังงานไพ่คนที่เกิดวันอาทิตย์ มีพลังงานการที่เราเป็นฝ่ายที่อยู่กับใครแล้ว เราสร้างความอบอุ่น เราสร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบๆข้างของเรา มีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวด้านความเข้มแข็งได้ หรือการเดินทางในช่วงนี้ของชาวธาตุลมมีเกณฑ์ที่ได้เดินทางการทำงานในช่วงนี้ของคุณนะ มีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสาร มีคนที่ทักข้อความ มีคนที่ติดต่อ มีคนที่แลกการติดต่อการสื่อสาร ซึ่งกันและกัน หรือมีคนที่อายุน้อยอายุแตกต่างที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ เป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือมีพลังงานไพ่ไพ่ของความรู้สึกที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดิน มีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความพัดพรากการจบเพื่อเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของเราเองการที่จะตัดอะไรสักอย่างหนึ่งมันคงยากในความรู้สึกเพราะมันยังมีความผูกพันมันยังมีความผูกมัดมันมีความรู้สึกที่เรามอบใจให้ใครเรามอบด้วยใจเรามอบด้วยความรู้สึกเราเติมเต็มให้กับเขาเต็มร้อยแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาคือความเสียใจมีพลังงานไพ่การที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันหรือมีคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือในเรื่องการเงินแก่คุณหรือมีผู้ใหญ่คอยเกื้อกูลสนับสนุนในเรื่องการงานความทุ่มเทหรือตอนนี้ชาวธาตุลมอาจจะโฟกัสถึงเรื่องการงานความที่เรามีเป้าหมายในตัวของเราเองหรือการที่มีงานเยอะงานมากความรับผิดชอบในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ ความรู้สึกที่โรแมนติกในช่วงนี้อาจจะพบเจอกับคนที่มีความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันความรู้สึกของคุณเป็นจริงและมันคุ้มค่ากับการที่จะสำรวจกับคนที่เข้ามาในหัวใจของเราเป็นคนที่รู้ใจเป็นคนที่แคร์ใจเป็นคนที่พร้อมที่จะห่วงใยความรักและความผูกพันในช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะครับมีพลังงานไพ่เกโบเป็นพลังงานไพ่การตกลงการปลงใจความสัมพันธ์ที่ชัดเจนในช่วงนี้ของคุณนะการพูดคุยความรักที่มันเหมือนความรักและความซื่อสัตย์ที่ให้คำมั่นคำสัญญาที่มีต่อการการรักษาคำพูดการรักษาคำมั่นคำสัญญากับคนที่รักกับคนที่แคร์นะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่สิบใบนะ ความรักช่วงนี้ ความดวงความรักเป็นเช่นไรนะ มีพลังงานไพ่ในพื้นดวงชะตา มีพลังงานไพ่การที่เราอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องความเสียใจกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนหรือคนที่ไม่ได้จริงใจ หรือมีคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคลั่งรักคุณหวงคุณแอบหึงคุณอยู่ห่างๆในในความรักที่มันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากรู้ใจคุณอยากทำเพื่อคุณอยากพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกร นะครับเป็นพลังงานไพ่ ชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้ของคุณหรือเป็นพลังงานไพ่คนที่ทำงานในสายงานเดียวกับคุณหรือการที่มีคนที่เหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่ที่เข้ามาหรือความหรือคนที่เป็นเด็กแต่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่โตเป็นคนที่มีแบบแผนเป็นคนที่วางแบบแผนเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือและดูแลและการเอาใจใส่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความเป็นคนที่น่าค้นหาในความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะก็อาจจะรู้ว่าคุณเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมาขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมก่อนนะครับว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะมีพลังงานไพ่สิบไม้เท้าสิบไม้เท้าคุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณเป็นคนที่ช่วยเหลือคอยดูแลคอยเกื้อกูลกับคนที่เรารักการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่เรารักในวันที่อยู่ร่วมกันในวันที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขมีปัญหาเราพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาไปด้วยการความจริงและความชัดเจนการพูดคุยกับคนที่เราเข้าใจในความรู้สึกเดียวกันในความคิดเดียวกันในแบบแผนเดียวกันในเป้าหมายเดียวกัน Queen of Swords ราชินีถือดาบเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งหรือการอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเสียใจหรือความผิดหวังมากับสิ่งที่ผ่านมามันเหมือนกับการที่เราเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาแล้วในวันนี้เราจะเป็นฝ่ายที่จะไม่เสียใจอีกเราอยากได้รับคนชัดเจนเราอยากได้รับกับคนที่จริงใจแต่สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะกำหนดไม่ได้ว่าใครจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในวันที่เราได้มาพบเจอกันในวันที่เราได้มารักกันแล้วในวันที่เราได้มาผูกพันกันแล้วให้รักษาความรักและความผูกพันไว้อาจจะไม่เจอกับคนที่รักกันคนที่แคร์กันคนที่เข้าใจในความรู้สึกของเราอีกแล้วนะมีพลังงานไพ่เก้าไม้เท้านะครับเป็นพลังงานไพ่การปิดกั้นเราอาจจะไม่อยากที่จะเสียใจในเรื่องความรักอีกหรือก็เรากลับมาอยู่ในที่เดิมในแบบเดิมในมุมเดิมในสิ่งเดิมๆที่เราคุ้นเคยในความเป็นตัวตนของเรามีพลังงานไพ่เก้าดาบ ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากหรือมีคนที่ยังเอาคุณออกจากความคิดยังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้ทำไมเขาจึงถึงยังเอาเขาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่ดูแลเป็นฝ่ายคุณที่ห่วงใยเป็นฝ่ายคุณที่ให้กับความรู้สึกที่เข้าใจกับเขาไปตอนนี้มีคนที่กลัวคุณไม่ให้โอกาสกลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดพลั้งผิดไปในอดีตที่ผ่านมาการกลับเข้ามาอาจจะมีการที่กลับเข้ามาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินการช่วยเหลือกันการดูแลกันการรักกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Death นะ Death คือพลังงานไพ่การจบมีคนที่รู้แล้วว่าความภาครักแห่งความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไรในวันที่ห่างไกลในวันที่จากกันในวันที่เขาไม่ได้พบเจอคุณเขาอยากพบเจอหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากเคลียร์ใจเขาอยากพูดคุยนะมีพลังงานไพ่ King of Swords หรือการอดีตที่ผ่านมามีความคิดที่ไม่ตรงกันมันอาจจะมีปัญหากันบ้างเรื่องเล็กๆน้อยๆการที่ยอมลงให้กันการใช้หัวใจที่พูดคุยกันการใช้ความรู้สึกที่ยังรักกันอยู่ไหมพร้อมก้าวเดินไปด้วยกันหรือเปล่านะมีพลังงานไพ่เดวิลเป็นไพ่แห่งความ ผูกมัดความผูกพันธนาการในตอนนี้มีคนที่กำลังแอบหวงหรือกำลังแอบหึงคุณอยู่นะอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้ใจตัวเองในวันเวลาที่สายในวันที่คุณเลือกที่จะถอยในวันที่คุณเลือกที่จะเดินในวันที่คุณเลือกที่จะห่างกับเขามานะครับเป็นพลังงานไพ่การที่มีพลังงานไพ่สี่เหรียญนี่คือการที่กลับมาหวงแหนในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่หวงแหนความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่เอาใจใส่การดูแลของคุณความร้อนรนความร้อนใจมีคนที่เสียคุณไปไม่ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน ในเก้าเหรียญนะความสดใสความโสดสวยด้วยรอในแบบคุณหรือเขากำลังแอบมองคุณดูมีพลังงานไพ่ความสดใสคุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสและสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองในวันหนึ่งที่เราหมดรักในวันหนึ่งที่เขาหมดใจเราบังคับใจใครไม่ได้เราต้องเลือกที่จะปล่อยเขาไปนะอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังไต่ตองตกผลึกแห่งความคิดในตัวของเขาเองว่าใครคือคนที่รักว่าใครคือคนที่แคร์ว่าใครคือคนที่ผูกพันหรือเขากำลังส่งข้อความมาเขาอยากรู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมคุณยังพร้อมให้อภัยหรือให้โอกาสหรือเปิดโอกาสให้กับคนที่เคยทำผิดไปหรือเปล่านะมีพลังงานไพ่การ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดกาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นให้วันเวลาให้กาลเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดเขายังคิดถึงสิ่งดีๆสิ่งที่มีคุณค่าในหัวใจของเขาในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังผ่านเรื่องราวอุปสรรคในวันที่ไม่มีคุณแล้วเขารู้สึกถึงความโดดเดี่ยวและความเหน็บหนาวการแอบมองหรือเขากำลังแอบมองรูปคุณหรือการที่กำลังดูรูปคู่ของคุณที่เคยถ่ายร่วมกันหรือเขากำลังดูโปรไฟล์ของคุณอยู่ในตอนนี้นะมันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ กำลังคิดไต่ตองในตัวของเขาอยู่ว่าจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือมีการวางแผนที่จะกลับเข้ามาพูดคุยหรือการเคลียร์ใจการพูดคุยการการพูดคุยถึงคำพูดและการกระทำความรู้สึกตรงกับคำพูดการกระทำตรงกับสิ่งที่ในหัวใจเรียกร้องของคนคนหนึ่งนะมีพลังงานไพ่การที่มีไพ่ของเก้าเหรียญเนี่ยคือความอบอุ่นหรือการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองซะมากกว่าการดูแลการเอาใจใส่ตัวเองการรักตัวเองก่อนก่อนที่จะรักใครสักคนหนึ่งคนที่รักกันคนที่แคร์กันคนที่รักเราจริงเขาจะไม่ทำให้เราเสียใจไม่ทำให้เราผิดหวังเขาจะแคร์กับความคิดเขาจะแคร์กับความรู้สึกเขาจะแคร์กับหัวใจของคนคนหนึ่งนะคนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใยคนที่ผูกพันคนที่ใจผูกมัดคนที่จิตผูกพันกำลังมีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่มีความรู้สึกที่อยากกลับมาเริ่มต้นอยากกลับมาขอโอกาสอยากกลับมาขอปรับเปลี่ยนอยากกลับมาขอเปลี่ยนแปลงกะอดีตที่ผ่านไปมันคงแก้ไขอะไรไม่ได้การที่รู้ว่าตัวเองผิดหรือการที่รู้ว่าตัวเองทำผิดกับอดีตที่ผ่านมาการแก้ไขในสิ่งผิดในสิ่งที่เคยทำผิดไว้กับคุณแต่คุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและในเส้นทางเดินด้วยตัวของคุณเองว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสกับเขาเข้ามาหรือเปล่าความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกเปลี่ยนไป ว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่แต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะปล่อยเป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะเดิน ตามเส้นทางเดินของเรานะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับว่าปัจจุบันดวงความรักเป็นเช่นไรบ้างนะ ขอดูพลังงานไพ่ในความรักในปัจจุบันของชาวธาตุลมมีพลังงานไพ่ The Chariot อาจจะมีพลังงานไพ่การที่พบเจอกับคนที่รับข้าราชการหรือทหารตำรวจคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความเข้มแข็งนะมีพลังงานไพ่ใน The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ยังมีเรื่องราวค้างคากับอดีตที่ผ่านมายังหลุดพลังงานเก่าๆพลังงานเดิมๆและแห่งความคิดถึงไม่ได้มีพลังงานไพ่ Queen of Swords เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งในตัวของเราเองเป็นพลังงานการที่โอกาสที่เราจะมอบให้ใครใครคนนั้นต้องเห็นคุณค่าในโอกาสที่เรามอบให้เขาโอกาสทุกโอกาสที่เราจะเป็นคนที่ให้กับใครสักคนหนึ่งคนนั้นต้องแคร์กับโอกาสที่เราให้ไปมีพลังงานไพ่ The World Major ไปสุดท้ายเป็นพลังงานไพ่คนที่เกิดวันเสาร์หรือการที่มีประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้นประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นมีพลังงานไพ่การที่อาจจะมีการพบเจอกับคนที่อยู่ในสายออนไลน์สายโซเชียลสำหรับบางท่านอาจจะสมหวังบางท่านอาจจะไม่สมหวังอาจที่จะต้องเช็คสถานะดีๆเพราะมีพลังงานไพ่ Devil ความหลอกลวงแต่คุณเป็นคนที่มี sense เป็นคนที่มีลางสังหรณ์คุณรู้ว่าใครเข้ามา แบบไหนนะมีพลังงานไพ่การที่ฝ่าฟันการเผชิญหน้าการฝ่าฟันทุกอุปสรรคชาวธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายแม้ปัญหาและอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดคุณเผชิญหน้ากับทุกปัญหาและทุกอุปสรรคของคุณการแก้ไขอย่างมีสติการแก้ไขอย่างเป็นขั้นเป็นตอนทีละขั้นทีละบันไดของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เก้าเก้าถ้วยนี้เป็นพลังงานไพ่การไม่เติมเต็มหรือมีพลังงานไพ่คนที่รักเพศเดียวกันหรือมีการที่ไปพบเจอกันในงานเลี้ยงงานเลี้ยงสังสรรค์งานเลี้ยงรุ่นงานเลี้ยงวันเกิดหรือเป็นคนที่เคยคุยเก่าคนดิวเก่าคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนมีพลังงานไพ่ดีเอ็มเพรสเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกิดวันศุกร์คนที่เข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับการที่ต่างฝ่ายต่างเป็นคู่คนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่เท่าเทียมคนที่มีความคิดคนที่แคร์ความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งคนที่พร้อมที่จะเคียงข้างคนที่พร้อมที่จะเคียงคู่คนที่เคยสร้างบุญสร้างกุศลคนที่ดูแลหัวใจและ สิ่งที่เราดูแลร่วมกันนะมันเหมือนกับการที่เป็นฝ่ายคุณกับเขาทุกสิ่งทุกอย่างการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันมันเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตนำพาแห่งรักให้เราได้มาพบเจอกันนะการเรียนรู้หรือการดึงดูดหรือการวนกลับหรือมีคนที่เคยวนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังตื่นรู้หรือกำลังคิดได้ว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดคุณคือหัวใจดวงที่เติมเต็มหัวใจแห่งการดูแลเป็นพลังงานไพ่การที่ในวันหนึ่งที่เขาไม่แคร์เราหรือในวันหนึ่งที่เขาไม่สนใจเราเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ขอหัวใจของเราคืนมาในหัวใจดวงนี้เรามอบให้คนที่เข้าใจในคนที่แคร์กันนะมีพลังงานไพ่เป้าหมายโอกาสแห่งความรักครั้งใหม่การพบเจอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของเราเองในวันหนึ่งที่เราเติมเต็มและเปี่ยมล้นไปด้วยความอบอุ่นคนที่รักกันเขาจะหวงแหนกับคนที่รักกับคนที่แคร์การซื่อสัตย์การจริงใจการ ให้และความรู้สึกเดียวกันนะความรักคือการให้ความรักคือการดูแลความรักคือการก้าวเดินไปในเส้นทางเดียวกันมันอาจจะมีปัญหาเรื่องราวต่างๆมากมายในชีวิตของเราแต่เราจะเป็นคนที่เหมือนการเรียนรู้และพัฒนาไปพร้อมๆกันนะครับของชาวธาตุลมนะขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ มีพลังงานไพ่ Two of Wands Two of Wands นี่คือพลังงานไพ่การที่ต่างฝ่ายต่างทำด้วยกันต่างฝ่ายต่าง มีความดูแลและการบ่มเพาะแห่งความรู้สึก ทุกสิ่งทุกอย่างการที่มันเหมือนเราได้มาทำร่วมกันการกระทำและสร้างอนาคตการลงหลักการปักฐานไปด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเงียบ หรือมีพลังงานไพ่คนที่มีความมีเป็นคนที่พูดน้อยแต่เหมือนเขาอาจจะมีความจริงใจกับคุณ เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่พูดไม่ค่อยเก่ง แต่เขาพยายามที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีพลังงานไพ่คนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมและอาจจะได้พบเจอกับคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือการที่เราได้ไปศึกษาหาความรู้ได้มาพบเจอกันได้มาวางแบบแผนได้มาคบกัน ได้มาเหมือนพัฒนาร่วมกันนะ มีพลังงานไพ่เดอะซันคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความโดดเด่น มีความมีชื่อเสียง เป็นคนที่มี คนรู้จักเขาเยอะนะ มีพลังงานไพ่คนที่เกิดวันอาทิตย์ มีพลังงานไพ่แปด แปดดาบคือพลังงานไพ่ความอึดอัดการดูแล คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่อาจจะมีคนที่กำลังคิดถึงวันที่คุณดูแล วันที่เขาไม่สบายใจ คุณพร้อมที่จะดูแลและดูแลและเอาใจใส่ในยามทุกข์ในยามยากในยามเศร้าในยามเสียใจ มีคนที่เคียงข้างกัน มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบหนึ่งดาบคือความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไป ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ดูถึงสถานการณ์ การคบกันความชัดเจนการกระทำการพบเจอกันนะ มีพลังงานไพ่ใน เด็กถือถ้วย มีพลังงานไพ่ The Chariot มีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles นะ มีพลังงานไพ่ในสี่ไม้เท้า มีสิบเหรียญ มี The Chariot The Temperance ความผูกพัน มีพลังงานไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆ ที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจกับการกระทำกับอดีตที่ผ่านมา หรือเขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจน หรือคนที่ไม่จริงใจ หรือคนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขา หรือการที่เขาอาจจะไปพบเจอคนที่ไม่เข้าใจในความคิดพูดอะไรไม่ได้ เหมือนทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวรักอยู่ฝ่ายเดียว สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวด ตอนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงวันดีๆ ภาพทรงจำความและความที่เราเคยผูกพันและเราเคยมีอนาคต เขาอยากกลับมาเป็นคนที่รู้ใจ เป็นคนที่คุ้นเคย เป็นคนอดีต กลับมาเป็นคนใหม่ที่รู้ใจคุณนะ การเคลียร์ใจ การพูดความจริง การบอกกับความรู้สึกลึกๆในใจของเขาออกมา ในตอนนี้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณ เขาแคร์คุณ เขาอยากจะทำและสร้างอนาคตร่วมกับคุณในวันที่เราได้มาพบเจอ ในวันที่เราได้มีความอบอุ่นและมีเป้าหมายเดียวกันนะครับ อขอดูพลังงานไพ่ในสรุป มีไพ่ของการตัดสินใจในช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะ มีการลังเล มีการตัดสินใจ ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพัน ใจหนึ่งก็อยากตัด ความรู้สึกมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดสับสนวกวนในความคิดของเขา ในวันที่คนคนหนึ่งรู้ใจตัวเอง พยายามตัดใจเท่าไหร่ ความรักยิ่งเพิ่มพูนความที่ผูกพัน ยิ่งทำให้เขารู้สึกผิดนะ มีพลังงานไพ่ King of Wands มีไพ่ของเจ็ดดาบ การกระทำความหวาดระแวง การที่ทำอะไรผิดไว้มันอาจจะมีคนที่กำลังหวาดระแวงปกปิดซ่อนเร้นกับความรู้สึกของเขาคนนั้นอยู่นะ ในตอนนี้มันอาจจะเป็นฝ่ายคุณที่รู้ความลับหรือความจริงมาหมดแล้ว การที่เปิดเผยแห่งความรู้สึกกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดี โชคดีสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เราจะเจอในวันข้างหน้าของเรา มีโอกาสให้กับเราเสมอนะ มีพลังงานไพ่ในสิบถ้วยนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Six of Cup คนเก่าๆ คนเดิมๆ คิดถึงวันเก่า คิดถึงวันวาน หรือมีคนที่กำลังอยู่ในที่เดิมที่คุณกับเขาเคยไปร่วมกัน คิดถึงความรัก คิดถึงห่วงใย ความห่วงใยนะ มีพลังงานไพ่สิบไม้เท้านะครับ เป็นพลังงานไพ่ เจ็ดถ้วย เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังฝันถึงคุณ คิดถึงคุณ อยากให้ความฝันที่มีคุณเป็นความจริงที่เราได้อยู่ด้วยกัน ที่เราได้สร้างอนาคตที่เราได้มีแบบแผนเดียวกันนะ มีพลังงานไพ่ Eight of Cup การเริ่มต้นความรักการพบเจอ The Star จักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน คุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใคร ความรักที่เขาอยากมอบให้ ความรู้สึกที่เขาอยากเริ่มต้นใหม่ในความรู้สึกของเขาคนนั้นนะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้ใจตัวเองในวันที่ห่างไกล คิดถึงคุณมาก โหยหาคุณมาก เป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่อยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณ เขาโหยหาคุณ เขาอยากจะทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของชาวธาตุลม หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ